เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ นี่เป็นการไลฟ์สดนะคะ วันนี้มาดึกหน่อยนะคะ 21:22 น.นะคะพอประมาณนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ ทุกเล่มเลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่ง นะคะเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3นะคะ ราคาเท่ากันนะคะ ราคาเท่ากัน คือไม่รวมฝักนะคะจะอยู่ที่ 1,900 บาทถ้วนนะคะ ส่วนเบอร์ 4พร้อมฝักนะจะเป็นมีดพกนะจะอยู่ที่900 บาทนะคะ เบอร์ 5นะคะไม่รวมฝักนะจะอยู่ที่900 บาทนะคะ ส่วนเบอร์ 6นะคะจะเป็นตลับลูกปืนนะคะเหล็กตลับลูกปืนนะคะ13 นิ้วนะคะ ไม่รวมฝักนะคะจะอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ ส่วนดาบงานดาบนะคะ มีพร้อมฝักพยุงนะคะ พร้อมฝักพยุงนะคะ งานดาบนะคะจะเป็นเหล็กแหนบนะคะเป็นเหล็กแหนบ เป็นเหล็กแหนบงานตีล้อนะคะ ขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมันนะคะความยาวของใบนะคะของดาบนะจะอยู่ที่21 นิ้ว <coughs> นะคะ21 นิ้วนะดาบนะคะด้ามจะอยู่ 13.3 นิ้วนะมาพร้อมฝักพยุงนะคะ นะสินค้ามีพร้อมส่งเลยนะลูกค้าอยากดูเล่มไหนแจ้งได้ จะมีเหล็ก3แบบนะคะวันนี้จะเป็นเหล็ก HUP9 นะคะ บาเลื่อยนะคะแล้วก็ ตลับลูกปืน นะคะสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งทางฝากทำซองได้เลยนะคะ นะสินค้าของเรามีพร้อมส่งราคาที่แจ้งไปเล่ม1เล่ม2เล่ม3นี่ก็คือเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะเป็นงานกรีดบีมีดนะคะ เหล็ก HUP9 ก็คือเหล็กแหนบใหม่นะคะที่ยังไม่ผ่านการใช้งานในใต้ท้องรถนะคะสนิมขึ้นปกตินะคะสนิมขึ้นปกติก็คือขึ้น นะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ขอให้ลูกค้าสอบถามก่อนนะจึงจะหยิบให้ดูนะ ให้ลูกค้าสอบถามจึงจะหยิบให้ดูนะคะแสงมันอาจจะไม่ได้เหมือนตอนวันเนาะ ตอนวันก็จะไลฟ์อีกแต่ว่าแต่อีกช่องหนึ่งมั้ง คนละช่องนะคะ อันที่ตรงเก้าอี้เป็นที่นอนของมีนานะคะ ตอนนี้เธอกำลังนอนเพราะอากาศร้อนอยู่ นะคะสอบถามได้เลยนะ มาดูเข้าหาเลย อาจจะอยู่หรือไม่ดึกเนาะเพราะว่าลูกค้าหายอาจจะนอนลูกค้าอาจจะหลับ หรือว่าดูข่าว นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ในการไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะตอนกลางคืนเนาะ3 ทุ่มนะคะ3 ทุ่มเลยนะ <laughs> 3 ทุ่มเลยนะพอประมาณเลยนะคะ สนใจนะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ090นะคะ923 3623บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะสินค้ามีพร้อมส่งให้ติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้น นะจุ๋มรับโทรศัพท์นะ มันจะได้รู้เรื่องเลยนะ แต่ว่าถ้าไลน์เสร็จเดี๋ยวจุ๋มเข้าไปตอบนะ ไลน์เสร็จเดี๋ยวเข้าไปตอบนะเข้าไปตอบ ลูกค้าแล้วบางทีอะไรลึกไลน์ดึกอะไรไลน์ อาจจะบ่หึงนะอาจจะไม่นานนะคะ พวกสิบนานดอกนะคะเพราะว่า บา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  เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งนะจะเป็นเหล็ก SUP9 นะคะเป็นงานกรีดใบมีดนะคะ งานกรีดใบมีดนะ จุ่มบไดลายหึงแล้วลูกค้าเลยหายเนาะ มันมีของ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ เหล็ก SUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะตัวนี้เป็นงานกรีดใบมีดนะสันจะทำเป็นอย่างแบบนี้นะคะ อย่างตรงคมหลอกนะคะ และมีจะทำเป็นรูปตะขอตรงนี้นะคะแล้วก็คมหลอกอีกนะคะ นะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่1.2 นิ้วนะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.5 มิล ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ 5.4 นิ้วนะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ 1,900 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่2อันนี้ก็กรีดใบมีดนะลูกค้าดูดีๆ ด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะกัดทองเหลืองนะคะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.8 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาว 5.4 นิ้ว เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,900 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง อันนี้ก็เก็บแบบนี้กันนะจ๊ะ พบกับทองเหลือง ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ 10 นิ้วนะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ สันหนาเล่มนี้นะจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.4 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ ลูกค้าหายไปไหนฮะ ลูกค้าหายไปไหนหมดนะ เดี๋ยวจุ๋มจะว่างกับโพมาบ่นะเดี๋ยวจุ๋มจะว่างแล้วก็ค่อยๆขยับขยับมาไหมนะ อ๋อลูกชายมานอนนี่แล้ว หายใจสละอ๋อเสียงดังไหม ปิดหน้าเนาะ นอนนะคะ นอนนะ ต่อนะคะ บ่รู้จะมาจะอยู่นานไหมบ่นานหรอกนะคะคิดว่าจะอยู่ไม่นานหรอก เพราะแสงมันไม่ได้นะคะอย่าบอกแสงมันไม่ได้นะคะ แสงมันไม่ได้อยู่ก็เลยบ่อยากคุยถึงไปไหนนะคะ ต้องรอตอนมื้อเช้าตอนเช้าบ่เจอกันแต่เช้าเลยบ่ เจอกันแต่เช้าเลยไหมฮะ หาวนอนเลย เจอกันแต่เช้าเนี่ยมื้ออื่นอ่ะมาถึงเล่มไหนเล่มที่4นะ อันนี้จะเป็นเหล็กบาเลื่อยนะบาเลื่อยเป็นมีดพกนะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 4.5 นิ้ว 5.5 นิ้วนะคะ ด้ามนะคะจะอยู่ที่ ด้ามจะอยู่ที่ 5.3 นะคะ 5.3 คอทองเหลืองนะ900 บาทพร้อมฝัก นะพร้อมฝักพยุงเหมือนกันนะ900 บาท นะคะ เบอร์ 5 เบอร์ 5นี่ก็900 บาทนะเฉพาะมีดอย่างเดียวไม่รวมฝัก นะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่10 จุด เฉียง 10.7 ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.2 สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5.5 มิลนะคะด้ามยาว นะ 5.3 นิ้วนะคะ 5.3 นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่900 บาทนะ ตัวนี้เล่มที่6ไอ้ตัวนี้จะเป็นตลับลูกปืนนะคะ ตลับลูกปืน นะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ด้ามไม้พยุงนะเหล็กจะเป็นเหล็กตลับลูกปืนนะคะ ฟูแท้งนะคะด้ามประกบ นะ ลูกค้าหายเลยนะคะอาจจะดึกไปหรือเปล่า จงกล้าสิคุยอยู่บนรานนะคะ เพราะว่าแสงมันไม่ได้เนาะแสงมันออกได้แต่บรู้นะคะ อยู่กระโดดไปกระโดดมานะสองรอบเลยนะอยู่นี่นะ หน้าเงินหนึ่ง แล้วก็สัญญาณก็หาย นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 13.2 นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.2 สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ 5.6 นิ้ว มา เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,900 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง 1,900 บาทถ้วนนะคะรวมส่งนะคะ เดี๋ยวตอนช่วงกลางวันเดี๋ยวจุ๋มจะไลฟ์ใหม่อีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่อีกรอบนึงนะคะ ช่วงนี้สินค้า <laughs> ขอบคุณค่ะมัน นะ ขอให้หมานอยู่คือกันแหละนะลูกค้าหายไปไหนหมดไม่รู้ มื้ออื่นก็ได้แต่ว่าเนาะ นะคะ มา ดาบมาจะเอางานดาบนะคะ ใบมีดนะความยาวของใบมีดนะดาบนะจะอยู่ที่21 นิ้วนะคะ21 นิ้ว หายอีหลีนะคะ21 นิ้วนะคะ มาดูย้อนหลังได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จุ๋มจะแต่เช้าเอา <laughs> ให้มันต้องให้มันถึงชั่วโมงน่ะ โมท่านลูกค้าหายนะ ส่วนด้ามตรงนี้นะ13 นิ้วนะคะ <laughs> นะคะ มาพร้อมฝักนะฝักจะเป็นฝักไม้พยุงเหมือนกันนะคะฝักไม้พยุงเหมือนกันนะคะ ถ้าอยากเห็นสีชัดๆทักไลน์มานะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะสินค้ามีพร้อมส่ง ย้ำนะคะจุด รับแค่ไลน์นะไม่รับเบอร์โทรนะคะ ติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งลูกค้าต้องพร้อมโอนนะคะเราไม่รับปลายทางนะ บ่รับปลายทางอะไรบ่ได้ขายประมาณ <laughs> จักเล่มเลยนี่ นะคะหลายเล่มบะโทอยู่ นะสอบถามได้เลยนะคะลูกค้าก็ยกก็แยกนี่ เมื่อจะลองเข้าอันนั้นเบิ่งว่า <laughs> มันก็บ่ได้อีกใช่ไหม นะสอบถามได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ นะสอบถามได้เลยนะคะ ก็อาจจะอยู่ไกลกว่า แสงมันไม่ได้เนาะ แสงมันไม่ได้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นั่นแหละ พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ถ้าก็นั่งคุยกันสัพเพเหระอีนี่สะก้อนบอกให้มันถึงชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไหม ถ้ามีลูกค้าเขาถามถ้ามีลูกค้าถามคุยด้วยจุ๋มก็จะอยู่แต่ถ้าไม่มีคนคุย จุ๋มก็จะไปละ ไม่มีคนคุยแล้วสิอยู่ให้หยังล่ะเนาะ นั่นบอกฮะ ถ้าไม่มีคนคุยสิอยู่หยัง สอบถามได้เลยนะคะสอบถามได้เลยนะสินค้ามีพร้อมส่งนะ <sighs> ว่างเยอะ เออค่ะ นะสอบถามได้เลยนะคะ ถ้ามาถามจุ๋มสิได้วางนะเพราะว่าจุ๋ม ให้ดูแล้วนะคะ เมื่อกี้จุ๋มเสนอไอ้ ยังไง แจ้งรายละเอียดทุกอย่างหมดแล้วนะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากดูรายละเอียดเล่มไหนอีกแจ้งจุ๋มได้เลยนะคะ <laughs> บ่มีคนถามบ่มีคนถาม บ่มีคนถามจุ๋มสิว่า มันก็จะว่ากัน เนี่ยมันคือค้างอันนี้วะ อันนี้นะ สอบถามได้เลยนะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ เดี๋ยวรอถ้ามีลูกค้าถามถึงจะนั่งอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าไม่มีลูกค้าถาม ถึงก็ต้องกลับนอนนะ เสียงมันบ่ได้บ่ มันก็เป็นอันนี้ กระโดดไปกระโดดมาแล้วผัดเงี้ยแล้วผัดลง เขา เนี่ยผมมีคนถามอีก <laughs> มีคนถามเลย <laughs> มื้ออื่นเนาะ พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ นี่แหละนะ แคปหน้าจอก็ทักมาหาจุ๋มเนาะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไลน์จะเด้งขึ้น แสงมันบ่ได้ แสงจะว้าวเลย ว่าไลน์ตรงคืนแสงมันบ่ได้นะคะ แสงมันไม่ได้ถ้าไลน์ตรงคืนนะคะ ไลน์ไม่ได้เลยนะ แสงไม่ได้ ต้องรอกลางวันเนาะ จุ๋มจะซีวางก่อนนะ ลูกชายจุ๋มกับสิรับแหละ เกรงใจ <laughs> โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไลฟ์ใหม่เนาะ เซตเดิม อันนี้ก็ค้างนั่นแหละ <laughs> โอเคนะคะ เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือดูย้อนหลังเด้อ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่พรุ่งนี้นะ ผิดพลาดประการใดนะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะ JUMMi นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย